คุณ บอยยักษ์สายเบิร์น ตอนนี้มาอยู่หน้าคฤหาสน์หรืออะไรเนี่ย แล้วนี่ใครแม่บ้าน
ใช่โอ้น้ำภาพมาเพิ่งตื่นเลยตายตาย
โอ้โหนี่ อ้าวเฮ้ยมารับยอด ยอดปลูกคืออะไรยอดปลูกก็หมายความว่าหนึ่งปลูกผมเป็นเดือนด้วยบุหรี่3 ซอง 5 ซอง 7 ซองหลักเลยที่ชอบพกกันเลยก็คือช้อนพกติดเอวอย่างนี้เลยนี่เขาจะพกติดเอวเลย
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
แล้วมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะครับปุ้มเจนเซ่นวันนี้จะมา พบแขกรับเชิญที่ FC เรียกร้องมาในช่องตัวลายสายแดกนะก็ไม่ใช่ใครนะคุณ บอยยักษ์สายเบิร์น ตอนนี้มาอยู่หน้า คฤหาสน์หรืออะไรเนี่ย น่าจะเป็น เขาเรียกว่าที่ว่าการดีกว่านะ นี่รถเขา เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปพบเขาแสดงว่ายังไม่ตื่น บอยบอยบอย ฮัลโหล บอย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไอเดีย
มาทำไมเนี่ย
บอยอ่ะ
โอ้ประตูแทบพัง
โอ้โหไม่ตื่นสักทีบอยไปไหน
วันนี้มาจากสระบุรีเลยเหรอเนี่ย
มาหากับ FC เขาเรียกร้อง
โอ้
จะมาหาบอยยักษ์หน่อย
ย บอยไม่ตื่นเลย
แล้วนี่ใครแม่บ้าน
ใช่โอ้สภาพมาเพิ่งตื่นเลยตายตาย
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยไม่ใช่ขอดูหน่อย นี่อะไร
สงสารปลามันน้ำมันหนัก
ดู ก่อน โอ้ย
พี่ปุ้ม
ดูปลาดิเป็นไงปลาทอง
ไอ้อ้วนท้องมันจะแตก
ปลาจริงนะเนี่ย
โอ้โห
ปลาจริง
โอ้โหเล่นมั่วไปหมด
วันนี้ไม่ได้มาบุกบ้านบอยนะ คือว่าแต่จะมา ที่จะมาเนี่ยตั้งใจจะมาเนี่ยก็คือว่า FC อ่ะเขาเรียกร้องอยากจะให้บอยเนี่ยบอยยักษ์เพื่อนเราเนี่ยทำเมนูข้างในให้ดูหน่อย อาจจะมีอยู่2เมนูก็คือว่า ปลาระเบิดปลาระเบิดน้ำลึกกับเขาเรียกว่าแกงไก่ตัวมะเขือไร่เนี่ยข้างในเขาทำกินยังไงและหน้าตามจะเป็นไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยบุก คฤหาสน์หรือออฟฟิศพี่บอยแล้วให้พี่บอยทำเมนูข้างในให้เราดูว่าหน้าตามันจะออกมาไงแล้วมันจะกินได้ไหมไปในบ้านนี่เนี่ยโอ้โห ไม่ได้รกอย่างเดียวนะเหม็นด้วยโอ้โห บ้าน ชอบมากเลย ชอบของคู่ใจของบอยยักษ์มากเลย
เขาเรียกว่าดาบอะไรพี่ปุ้ม
ซามูไร ไอ้เหี้ยยี่จีใหญ่จอมไอ้ ตายจะมากันนะเฮ้ย อะไรทำนองเนี้ย ป้า บอยยักษ์อยู่ไหนเนี่ย
ชั้นสอง
ทำอะไรอ่ะ
พี่บอยทำอะไรพี่
อาบน้ำ
โอ้โห
ปังไปเลยดีกว่า
ไป หาบอยยักษ์ดีกว่า
อยากว่าวแล้วมั้ง
เฮ้ย โอ้ตู้เย็นเยอะจังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงโอ้แอนแอน
อะไรเนี่ย
โอ้ยมันต้องฉลองกันหน่อยเลยเพื่อน อุ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ยอด
มาจากไหนเนี่ย
แล้วก็เจอพี่บอยยักษ์ สวัสดีนะ FC หน่อย FC หน่อย
ครับสวัสดีครับ
FC เรียกร้องมามากเลยวันนี้
ร้อน
ให้
มาไง อืม
เฮ้ยอย่าพึ่ง เดี๋ยวประตูรีเบิร์ดกดรีโมทก่อน ประตูรีเบิร์ดเป็นไง โอ้ สุดยอดประตู มาหาเพื่อนก็สืบเรื่องมาจากในช่องรายการตัวลายสายแดงผมเป็นกระแสที่กำลังยอดฮิตมาก อยากจะให้มาถ่ายรายการคู่กับบอยลายสายเบิร์น FC เขาเรียกร้องแล้วก็มีบาง
อ่า
FC เขาบอกว่าพี่เขาอยากจะรู้เรื่องราวกับข้าวข้างในที่เราใช้ชีวิตอยู่กินกันข้างในอ่ะ
อ่าจะทำอะไรกัน
ว่ามันมีเมนูหนึ่งอ่ะเขาไม่เข้าใจว่ามันหน้าตาเป็นไงอย่างเช่น ระเบิดน้ำลึก
อ่าปลาระเบิด
ปลาระเบิดน้ำลึกแล้วก็ ไอ้แกงอะไรไก่ตัว
แกงเนื้อมะเขือหนอน
ไก่ตัวมะเขือไร่
มะเขือไร่อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้จะให้พี่บอยสาธิตให้ดูหน่อยทำให้ดูทำให้กินแล้วกินได้แล้วเราก็กินโชว์แล้วดูว่าหน้าตาเป็นไงแล้วข้างในอ่ะเขาใช้อะไรกิน
อ่า แล้วซื้อวัตถุดิบมายังวัตถุดิบ
ใช้อะไรใส่กิน โอ้โหวัตถุดิบผมเตรียมมาแล้วนี่
อ๋อนี่มาพร้อมเลยนี่หว่า
วัตถุดิบเราเดี๋ยวเราลงไป
นี่ไม่ใช่ไร่เดียวที่สองไร่นะเนี่ย
สองไร่ไล่ไม่ไปด้วยทีนี้บอกไล่ไม่ไปด้วยนะครับบอกไปได้แล้วมะเขือหมดแล้ว เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับวัตถุดิบที่เราเตรียมมาทำครับกับเมนูไก่ตัวหนึ่งมะเขือไร่อันนี้เราจะเป็นแบบสมมุติให้ดูคร่าวๆนะครับว่า กับข้าวโรงเลี้ยงเมนูนี้มันจะมีหน้าตาแบบไหนมันอาจจะวัตถุดิบไม่เหมือนข้างในนะแต่จะทำให้ดูมันก็เหมือนแกงบ้านเราธรรมดาแต่มันจะเน้นตรงที่ว่าปริมาณไก่จะน้อยหน่อยข้างในก็คือว่าให้เหมาะแก่สมกับนักโทษแบบผู้คนเยอะที่เขามีฉายา ที่เขาเรียกกันว่าไก่ตัวมะเขือไร่หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมกับพี่บอยยักษ์จะสาธิตวิธีการทำให้ดูขั้นแรกเลยนะเราเตรียมไฟแช็กมาเราเตรียมตัวตั้งเตาแล้วก็จุดขนจมูกเลยขนจมูกเลยขนจมูกเลย ใช่ ติดเตาเลย เปิดแก๊สเลย พอไฟเริ่มติดแล้ว นี่ก่อน ก็คือผมที่จะบอกให้ผมที่ไม่เป็นพ่อครัวตัวยงเลยเรื่องกับข้าวเนี่ยต้องไว้ใจผมผมนี่แม่งเป็นทุกอย่างเลยกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นผัดแกงทอดหอมอร่อยในพิซซ่าต้องคู่ครัวรสดี
รสดี
ไม่ใช่นะโฆษณาเข้าเลยนะอย่าลืมนะครับผมช่องคุณเจนเซ่นล้ำหมดนะโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ล้ำหมดทุกอย่างเลยจะบอกให้ และถ้าคลิปนี้นะถ้า FC คนไหนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะ ขั้นต่อไปพอ หม้อเริ่มร้อนไม่มีอะไรมากนี่ไปเลย
โอ้
เป็นไง
ยไงล่ะ
เป็นไง
ปุ่มหม้อไหม้ อ๋อ
ต้องเปิดไฟแรงขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็เปิดเป็นพิธี แล้วก็หรี่ไฟลงหน่อย หรี่ไฟตอนนี้นะ
ไฟแรงชิบหาย
ตัวเด็ดเลยตัวเด็ดเลย
คนไฟลุก
เครื่องแกงนี่เราใช้เครื่องแกงพิเศษเลยสั่งตรงมาจากประเทศนอกประเทศนอกประเทศนอก ก็คือไม่ใช่หรอกก็เป็นพริกแกงไทยเลยแหละที่ส่งจากประเทศนอกแล้วเราไปซื้อมา
ใช่ใช่ มาเลย
เอาหัวกะทิหน่อย พอเราได้หอมเข้าที่แล้วเราใส่หัวกะทิไปเลย ใส่หมดไปเลย เราใส่ หัวกะทิให้หมดไปเลย แล้วก็ เนี่ยแค่นี้เอง
แล้วเราก็มนุษย์ใช่ไหม
เราคน
มนุษย์
ได้ที่แล้วอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเลย ก็คือไก่หนึ่งตัว เราใส่ไก่ไปเลย ไก่หล่น เสร็จแล้ว เราคนไก่ครับไก่ให้สุก ให้สุกก่อน ดูสีสัน เริ่มจะมีความน่ากินขึ้นมาแล้วดู เราจะทำเป็นพะแนงก็ได้นะอย่างเงี้ยนี่ก็คือพะแนงแห้งๆได้
ผมก็ชอบนะพะแนงแห้งเนี่ยพะแนงแห้งก็อร่อย
พอเริ่มเดือดได้ที่แล้วความมันความนี้เริ่มออกแล้วความมันของกะทิเริ่มออกแล้วใส่หัวกะทิไปเลย ใส่หัวกะทิไป ไอ้หาง
โอ้โหนี่ข้นๆเลยอ่ะ
ได้ครับมันก็จะเป็น
มา
แกงเขียวหวาน ตำรับบ้านเรานะ และก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวบ้านเรานี่เอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮีย เฮีย เฮียอะไรอ่ะสัตว์ ตายห่าแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
งามไส้ โอ้ น้ำแข็งน้ำตาลนะสุดยอดความแข็งน้ำ
แช่ตู้เย็นไว้
ผมแช่ตู้เย็นไว้
ไม่ใช่ น้ำตาลหรือฝากระดานบ้านน้ำตาลหรือฝากระดานบ้าน
น้ำตาลฝากระดานบ้าน
โอ้โห
อืม
ถ้าเราชอบหวานแต่ต้องบอกก่อนนะว่าในเรือนจำเนี่ยรสชาติเขาจะกลางๆนะเขาไม่ได้โดดได้อะไรก็คือว่า
ผมไม่ค่อยเข้มข้น
พอประทังให้นักโทษกินเพื่อประทังชีวิต
อ่า
ให้อยู่เพื่อกินไม่ได้กินเพื่ออยู่
อ่าใช่
สโลแกนเขาบอกว่าเราอยู่ในคุกเราต้องอยู่เพื่อกินไม่ใช่ว่าจะกินเพื่ออยู่เพราะมันไม่ได้
อ่า
ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือ อย่างที่เราทำแกงกินทั่วไปไฮไลท์สำคัญก็คือใส่ไก่ไปหนึ่งตัวแล้วข้างในเนี่ยแล้วตลอดไปก็คือมะเขืออีกหนึ่งไร่ใส่ไป เราใส่ไปเลยใส่มะเขือไป
อืม
ใส่มะเขือไป เขือข้างในอ่ะบางทีเขาไม่ได้ตัดสวยอย่างนี้นะบางทีเขาไม่ตัดด้วยนะเขาใส่เป็นลูกเลยถามว่าใส่ไป
แต่ผมได้ข่าวมาแล้วพวกนิวสุตกรรมนะ หั่นปุ๊บตีนเขี่ยลงหม้อหั่นปุ๊บตีนเขี่ยลงหม้อั่
ใช่ใช่ห นแล้วเอาทีเอาขาเนี่ยขอโทษนะที่อยากเอาขาเคี่ยเลยก็คือว่า เราก็ไม่โทษเขานะเขาก็เป็นนักโทษของเราอ่ะบางทีด้วยความที่เขาต้องทำ
เขารีบอ่ะใช่ต้องทำเวลา
ให้มันรีบแต่มึงรีบมึงก็ไม่น่าต้องใช้ขาเคี่ยหรอกนะ อันนี้พอเราใส่มะเขือไปแล้วก็รอแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
ใส่น้ำเพิ่มป่ะไม่ต้อง
รสชาตินี้เราก็ปรุงตามที่เราชอบถูกปากใช่ไหม
ปรุงไปแล้วผมปรุงไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีด้วยว่าข้างในเนี่ย นอกจากแกงไก่ตัวมะเขือไร่แล้วเนี่ยเขายังมียอดด้วย ยอดบ้อบ้านยอดบ้านกับยอดบ้านและก็ยอดแบบว่าเสียตั๋วเนี่ยเขาตักให้กันยังไง
อ่า
แล้วจะรู้เลยเดี๋ยวผมจะตักให้ดูว่าเขาตักกันยังไงมันมียอดด้วยนะถ้าคนอยู่ข้างในเคยรู้อยู่ว่ายอดเวลาเราผูกข้าวผูกแกงเนี่ยเราจะได้อาหารปริมาณขนาดไหนแล้วยอดแบบยอดจิโกซามูไรหรือยอดฟรีแบบมาขอยอดธรรมดาเนี่ยเขาจะตักให้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดู
จะไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเดี๋ยวทำให้ดูและอุปกรณ์ที่ใช้ใส่กับข้าวข้างในเนี่ยเขาใช้อะไรใส่กัน อยากรู้เดี๋ยวรอตามไปดูดีกว่าเดี๋ยวรอแกงเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเรา สาธิตวิธีการเลยที่ผมพูดไป พอเดือดแล้วเพื่อนเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่นี่เลย ใส่อยู่นี่เสร็จก็เป็นอาเสร็จพิธี ใส่ใบโหระพาเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมของมันกลิ่น เพื่อเพิ่มความหอมและที่ขาดไม่ได้ก็คือตกแต่งสีสันด้วยพริกชี้ฟ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคน3 ทีเพื่อให้เข้าก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เนี่ย แค่นี้ไม่มีอะไรมากนี่ มาแล้วนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของไก่ตัวมะเขือไร่เป็นแกงข้างในแต่เราทำให้ดูอาจจะสีสันน่ากินหน่อยเพราะเราก็ทำกินเองด้วยแต่หน้าตาของข้างในเนี่ยมันจะรสชาติแบบว่าธรรมดาแล้วก็จืดๆอะไรทำนองนั้นอาจจะ
รสชาติอ่อนหน่อย
อ่อนแล้วก็ความเข้มข้นของพริกแกงทำให้เราคนจำนวนมากต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ใส่นี้
อืม
มันเป็นแกงที่แบบว่า คือเวลามาทีเขาจะกินแต่น้ำกันกินแต่ไก่ เดี๋ยวพอเสร็จจากแกงเดี๋ยวเรา มาสาธิตวิธีเลยว่าไอ้ยอดน่ะที่เขาบอกว่ายอดผูกกับยอดธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงในการตัก และหัวใจสำคัญนี่ผมบอกเลยนะนี่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนี่ ก็คือขันนะครับส่วนใหญ่ข้างในนะข้างในไม่มีจานในยุคผมนะยุคที่เราติดกันไม่มีจานนะมีเฉพาะขันอย่างเดียวขันที่เราสามารถใช้หนึ่งเช้ามาเราสามารถเอาไปล้างตูดเข้าห้องน้ำก่อน
อาบน้ำ ห้องน้ำก่อน
ซึ่งใช้ขันใบเดียวกันแต่บ้านหนึ่งจะมีขันประมาณ 4-5 ใบเพราะเบิกมาใช้อาบน้ำใช้ล้างตูดใช้ล้างตูด
ไปล้างตูด
ใช้ทำทุกสิ่ง
ในรับข้าวรับแกง
เอาน้ำร้อนเช้าๆตักข้าวตักแกง
อืม
เป็นได้ทุกอย่างขันเนี่ยขันใบหนึ่ง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
สำคัญมากนะขันอันหนึ่งขนาดถ้าว่าแบบลูกบ้านทำขันแตกนี่ผมจะโดนโบกนะ โบกเลยสัตว์เอ้ยมึงไปแดกข้าวนู่นเลยหานู่นเลยใช้มือกินเลยจริงๆนะขันนี่คือหัวใจสำคัญเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยอดผูกกับยอดธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไง
อ่า
โอเค เหตุการณ์สมมุตินะครับว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ในโรงเลี้ยงอาหารคือกับข้าวเขาลำเลียงมาแล้วตอนนี้จะถึงหน้าที่ผมแล้วที่ผมจะต้องจ่ายยอดก่อนจะตักขึ้นโต๊ะโรงเลี้ยงอาหาร จะต้องจ่ายยอดก่อนอาจจะเป็นยอดบ้าป่วยชราบ้าพิการยอดอะไรแล้วแต่ยอดที่โกซามูไรขึ้นอยู่กับผมหมดเพราะผมเป็นหัวหน้าโรงเลี้ยง เดี๋ยวเราจะไปสาธิตวิธีการจ่ายยอดกันเลยว่ามียอดอะไรบ้างอ้าวเฮ้ยมารับยอด
ครับพี่ปุ้มครับ
นี่คือการรับยอดนี่ยอดอะไร
มียอดผูกครับ
นี่ยอดผูกจะสาธิตก่อนว่าวิธีคือยอดผูกคืออะไรยอดผูกก็หมายความว่า1ผูกผมเป็นเดือนด้วยบุหรี่3ซอง5ซอง7ซอง
ว่า
แล้วแต่ว่าเดือนนั้นผมจะเรียกอะไรมันจะไม่มีกับข้าวเรือก็คือจะให้ข้าวไปด้วยแล้วก็จะมียอดแกงยอดผูกเขาก็จะตักกันแบบนี้ดู เขาก็จะตักกันแบบ ก็อาจจะมีผสมไป เขาจะมีแบบ นี่ยอดผูกแต่เขาจะมี คือชิ้นเนื้อให้ เขาจะมีชิ้นเนื้อให้นี่ อันนี้คือยอดผูก อันนี้คือยอดผูกนี่ยอดผูกเป็นเดือนนะเดือนนึงมารับทุกวันเลยเช้าเย็นเดือนละแถวเดือนละ3ซอง7ซองแล้วแต่สีไม่สีสีชัวต่างอะไรทำนองนั้นอันนี้คือยอดผูกเราจะเห็นเลยว่าความแตกต่างของมันก็คือไก่จะมี
อ่า
และยอดอะไร
มียอดธรรมดาครับ
ยอดธรรมดาก็คือว่ายอดลอยแบบว่ายอดไม่มีหลักไม่มีแหล่งคือว่าเฮียมึงมาขอกูทุกวันเลยก็เอาไป
มียอดลอย
ก็ ยอดธรรมดา นี่ยอดธรรมดา ยอดธรรมดา ก็ทางเขาถามว่าเอ้ายอดธรรมดาทำไมไม่มีเนื้อเลยก็มึงยอดธรรมดาไงมึงก็เอาเนื้อไปชิ้นสองชิ้นแล้วก็เน้นน้ำไป อันนี้คือยอดธรรมดานี่ความแตกต่างกันมั้ย มันจะเป็นเห็นความแตกต่างเลยแล้วข้างในเนี่ยเขาก็จะใส่ขันนี่ให้เลยนะผมบอกให้ใส่ขันให้และที่สำคัญอย่างผมลืมบอกว่าข้างในเนี่ย มันเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีช้อนหรอกเวลาเราจะหาช้อนเนี่ย ช้อนกินจากใครละคนน่ะเวลาเพื่อนออกศาลเนี่ยเราจะต้องไหว้วานเพื่อนเฮ้ยมึงอย่าลืมพกช้อนจากใต้ถุนศาลให้กูด้วยนะซึ่งเป็นช้อนพลาสติก แต่มันก็ยังมีช้อนเหล็กอยู่ช้อนเหล็กในสมัยผมเนี่ย ช้อนเหล็กมันมีให้ก็จริงแต่เขาจะตัดด้ามตรงนี้ออกไปหน่อยนึงเพื่ออะไรเพราะว่านักโทษส่วนใหญ่จะเอาปลายเนี่ยไปรับเป็นคม
อืม
ทำเป็นสิ่งเทียมอาวุธเอาไว้ทำร้ายกันซามูไรที่โกเมื่อก่อนคือว่าถ้าคุกเปิดนะ หนึ่งอาวุธที่เป็นหลักเลยที่ชอบพกกันเลยก็คือช้อนพกติดเอวอย่างนี้เลย
อ่า
นี่เขาจะพกติดเอวเลย
หนึ่งนี้
เหน็บเลยเหน็บอย่างนี้เลยเพราะมันสามารถตรงนี้จะเป็นคมจะรับเป็นคม พอนานๆไปนายเขาก็จะตัดด้ามออกครึ่งหนึ่งพอตัดด้ามออกแล้วเราทำไงเพื่อนเราทำไงเราก็ต้องหาไม้มาขึงหนังยาง เพื่อจะเป็นด้ามจับนี้มันก็จะยาวขึ้นบางทีนั่งกินกับเพื่อนอยู่ขึ้นโรงเรียนนั่งกินไอ้ที่ไม่ถึงก็จ้วงอย่างนี้เลย นี่นะมันเป็นวิธีการเป็นอยู่ในคุกมันมีช้อนอย่างนี้จริงๆนะผมไม่ได้เมคขึ้นมาถ้าใครเคยผ่านจะรู้จริงและนี่คือหน้าตาของยอดเขียวหวาน
ต้องเข็นต้องเข็น
โรงเรียนคือยอดรับยอดอันนี้คือเป็นแกงที่สมมุติขึ้นมาว่าเป็นแกงไก่ตัวมะเขือไร่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมก็บอยยักษ์ก็
เตรียมลุยแล้ว
เดี๋ยวจะลองไปลุยเลยแกงที่เหลือไปทำกินกันก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังผิดถูกประการใดชอบไม่ชอบในคอมเมนต์มาคุยกันขอหนึ่งละคอมเมนต์หนึ่งหัวใจและฝากช่อง ทาง YouTube ปุ้มเจนเซ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเราสองคนต้องลาก่อนครับสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม
เพิ่มเติมความห่วงใย รอชิ้นนี้ก่อนเลย
โหดวิ่ง
อืม
อร่อยจริงไหมเนี่ยอร่อยนะ
อย่างเลย นี่ก็ หวานข้างใน